ฤดูเก็บเห็ดกะวนมาฮอดอีกแล้วค่ะ ปีนี้ประเดิมด้วยการแกงเห็ดเผาะเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาแกงเห็ดเผาะกินแซ่บๆ นำกันค่ะ มื้อนี้ก็ได้แม่ครัวจากกาฬสินธุ์ค่ะ มาแกงเห็ดเผาะ
สบายใจเลยน้อง เอาล่ะ
ตามมาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นแกงจั่งใด แกงคือบ้านพี่น้องหรือเปล่า ที่เห็นเป็นก้อนสีดำอยู่ในหม้อคือมะขามเปียกค่ะ ใส่แทนผักติ้วเนาะ เพราะว่าผักติ้วบ่มี ตำพริกสด หอมแดง แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ
เดี๋ยวจักหน่อยมีพวกเห็ดเผาะลงเลย
ต้มแล้ว บ้านพี่แกงพี่ก็สิเอาเห็ดลงไปก่อน แล้วพี่ก็สิปรุงทีหลัง ก็บ่ต่างกันหรอกค่ะ
มันเป็นน้ำเขาสิหลายเลย
ของฟ้าบ่
จ้ะ
แต่มามักอีหลีมันค่ะ
มักหยัง
ไข่เค็ม
บ่ กินเบิดซุอย่างซื่อๆ ที่
กินบ่ฮี่
เฮ็ดหยังก็กินซุอย่างอยู่ บ่ค่อยแสดงว่ามักอีหลีเลย กินเบิดซุอย่างซื่อๆ ปีนี้เห็ดหลาย
ราคาถูกดิ
ปีนี้เห็ดหลาย
ชิมเด้อ
ดูความซิมเลยนะ ถ้าเอาผักหวานลงรสชาติมันสิเปลี่ยนเด้ จะกลมกล่อมขึ้นนะ
บ่พอใส่แล้วบ่ ใส่เลย
รสชาติเป็นไง
ตัดเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวนำ เอาผัก ใส่พร้อมกันเลยบ่
เออ ใส่ลงมาเลย สุกง่ายเบิดตอนนี้ มันมีหยังสุกยากเลย ผักหวานออกดีกว่า มาซิมมึงนะ ทันได้ออกเลย
แกงเห็ดเผาะหม้อแรกของปีเด้อพี่น้อง ที่บ้านน้องบัวนัว
ใช่ค่ะ
ลองชิมมันก่อน
ใส่หยัง ใส่ปลาร้าเหรอ
แม่น ได้บ่ หรือแต่มาได้แล้วก็เอา
บ่เด้ ใส่อีกก็ได้
ว่าพี่กินเค็มไง จะบ่คือชาวบ้านเขา
อุ้ย
เฮ็ดกับข้าวกับไอ้พลอยเข้ากันค่ะ
เค็มเหรอ
หาเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บแม่น้องมาเค็มไปว่าซั่น
ชิมใหม่ไหม
นัวแล้วล่ะมัน แกงเห็ดเพิ่นสิบอกว่าบ่ให้ปรุงหลาย เป็นรสเห็ด แต่ถ้าพี่แกงพี่ก็ใส่คือเก่า ตักให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ ให้บุ๋มหาฝา ฝามันอยู่พี้ ถึงว่ามันหาบ่เห็น ฝามันนอนอยู่พี้ ถ้าเก็บมาใหม่ๆ มันก็สิขาวเนาะ มันขาวบ่ฮึ ขาวอยู่เด้เนาะ บ่ได้เก็บดนแล้วแหม
แกงเห็ดเผาะ ทั้งหอมทั้งนัวพี่น้อง ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ท้ายคลิปเบิ่งแล้ว ถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แกงเห็ดเผาะฝีมือสาวกาฬสินธุ์ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินนำ แซ่บแซ่บ